ย้ายลงมาดูสถานการณ์ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ เห็นว่ามีเกิดเหตุรถจักรยานยนต์บอมที่หน้าสภ.เมืองปัตตานี ติดกับ TK Park ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ เบื้องต้นมีรายงานว่ามีอส.บาดเจ็บหลายนาย เรื่องนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะ
ครับเหตุการณ์นี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับแจ้งเวลา 08.00 น.นะครับว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นครับที่ซอย KT Park นะครับถนนปัตตานีภิรมย์นะครับไม่ห่างจากโรงพัก อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีมากนักนะครับแล้วก็ติดอยู่กับ KT Park นะครับคือศูนย์เรียนรู้ของเทศบาลเมืองปัตตานีนะครับหลังจากสิ้นเสียงระเบิดครับก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนหลายรายนะครับหน่วยงานกู้ภัยและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนำโดยพันตำรวจเอกเจฟฟีสไลมานกุลนะครับก็เข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุครับช่วยกันนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลซึ่งประกอบด้วยผู้บาดเจ็บนะครับเป็นตำรวจครับ3นายครับคือ10ตำรวจตรีธัญธรอลัมซานะครับ10ตำรวจตรีพงศกรเขื่อนสุวรรณ10ตำรวจโทศักดิ์ชัยเอียดสงครามครับรวมทั้งมีอส6นายครับได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆและก็บาดเจ็บไม่มากนะครับคือ1คืออสบุญเลิศแสงสุวรรณอสภานุวัฒน์ใหม่รักษาอสบันเทิงนวลมิ่งอสสตอเปกนะครับ เวกูโนอสมะตอเฮสาและอสเจโซมามะและมีประชาชนได้รับบาดเจ็บครับ เป็น ชาวไทย1รายและก็เป็นชาวมาเลเซียนะครับมาจากรัฐสลังฮอนะครับ1รายนะครับ ทั้งหมดก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลขณะนี้มีอาการปลอดภัยครับมีผู้บาดเจ็บค่อนข้างมากอยู่แค่คนเดียวเป็นตำรวจนะครับ
ครับ
ครับจากการสอบสวนนะครับน้องเก่งน้องสตางค์ก็
ครับ
ค่ะ
พบว่านะครับเอาตอนไล่กล้องนะครับตอนไล่กล้องหลังเกิดเหตุแล้วก็พบว่าเวลา 07.00 น.ครับ ตามกล้องที่เห็นในกล้อง CCTV ครับก็จะมีคนร้ายนะครับขับรถจยยที่ทำเป็นจยยบอมนะครับเข้ามาในบริเวณดังกล่าวและจอดไว้นะครับพอจอดเสร็จนะครับก็นั่งรถอีกคันหนึ่งหลบหนีไปนะครับหลังจากนั้น 8.00 น.นะครับระเบิดก็ระเบิดขึ้นเป็นจจยบอมซึ่งขณะนี้นะครับกำลังตรวจสอบซากเศษเหล็กต่างๆของจจยคันดังกล่าวที่นำมาใช้ทำเป็นจจยบอมครับว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมาจากที่ไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะสะเทือนขวัญครับเพราะเกิดเหตุในเขตเทศบาล เมืองปัตตานีที่ไม่เคยเกิดเหตุมาแล้วเป็นระยะหนึ่งนะครับทำให้มองเห็นว่าการป้องกันนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตเมืองซึ่งมีด่าน สกัดด่านความมั่นคงด่านตรวจอยู่เป็นจำนวนมากครับยังไม่สามารถที่จะป้องกันเหตุร้ายได้คนร้ายสามารถที่จะขับเล็ดลอด ต้องจากจุดตรวจต่างๆครับเข้ามาวางระเบิดใกล้ๆกับโรงพักได้ตรงนี้นะครับก็กลายเป็นเรื่องที่ จะต้องมีการ ตรวจสอบนะครับว่ากลุ่มคนที่ขับรถจยยบอมมาวางระเบิดนะครับเป็น บีอาร์เอ็น คนร้ายจากกลุ่มไหนนะครับเบื้องต้นวันนี้ครับก็มีการ รวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับกันที่เกิดเหตุไว้อีกทีมหนึ่งก็ไปไล่กล้องวงจรปิดนะครับ ถึงเส้นทางทั้งหมดในการนำจยยบอมเข้ามาและหลบหนีหลังจากที่วางระเบิดแล้วครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
โอ้โหรอบนี้ไม่น่าเชื่อนะพี่ไชยยงค์ด่านรอบเมืองนี่มีเยอะแต่ว่าก็เข้าใกล้ไปใกล้โรงพักเลยที่เกิดระเบิดเดี๋ยวไล่กล้องแล้วกันน่าจะได้ตัวคนร้ายนะครับแต่ว่ามันมีอีกประเด็นหนึ่งใช่ไหมสตางค์
ค่ะ ประเด็นนี้นะคะเห็นว่าเจ้าหน้าที่พลาดท่าโจรทำทีไปขอร่วมงานศพพ่อค่ะ ก่อนที่จะหนีหลบหนีความผิดไป พี่ไชยยงค์คะเรื่องนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะ
ครับเรื่องนี้ครับก็หลังจากเกิดเหตุนะครับมีทั้งฝ่ายออกมา IO นะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่ไปปิดล้อมบ้านพักนะครับทำให้มีคนตายนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งครับก็แสดงความไม่พอใจนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเนี่ยทำงานละหลวมปล่อยให้คนร้ายที่ถูกจับมาแล้วหลบหนีไปได้เรื่องนี้นะครับก็จากการสืบสวนสอบสวนนะครับของสปกตรนะครับกกสสภาค 9นะครับเขาสอบสวนจากเรื่องรถจักรยานยนต์ของนางเขียวยอดแก้วนะครับซึ่งถูก ขโมยไปนะครับถูกปล้นชิงไปนะครับ ในบ้านบางโอบือลาแงหมู่ 2นะครับตำบลปันหยงลิมอ อำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับรวมทั้งเคสมีการขโมยจักรยานยนต์ในพื้นที่ของอำเภอละแงะรวมทั้งหมด4เคสด้วยกันนะครับจากการไล่กล้องจากการสืบสวนสอบสวนก็พบว่านะครับมีบุคคลต้องสงสัยนะครับที่อยู่ใน การสืบสวนสอบสวนและอยู่ในกล้องวงจรปิดนะครับคือนายอามีนอูเซงนะครับอยู่บ้านเลขที่ 59 หมู่ 4 ตำบลบงอำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาสหลังจากที่ ทีมงานสืบสวนประมวลดูทั้งหมดแล้วก็เชื่อว่าคนนี้คือคนร้ายนะครับ1 ใน 4 คนก็นำกำลังของนปภ.นะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดนราธิวาสร่วมกับหน่วยของตำรวจกกสสภาค 9และก็ชก.ทหารพรานที่ 45 ครับเข้าปิดล้อมนะครับบ้านเลขที่ดังกล่าวคือบ้านเลขที่ 59 โดยนำกำนันนะครับในพื้นที่เข้าไปเคาะประตูนะครับเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน หลังจากเข้าไปในบ้านแล้วก็พบว่านะครับมีคนป่วยนะครับซึ่งเป็น ซึ่งชื่อนาย มะแบอูเซงนะครับซึ่งเป็นพ่อของนายอามีนอูเซง
อืม
นะครับป่วยนะครับสำลักและก็มีอาการช็อกก็เลยนำเอาคนป่วยไปส่งโรงพยาบาลนะครับและควบคุมตัวนายอามีนอูเซงเอาไว้นะครับปรากฏว่าพ่อของนายอามีนอูเซงครับเสียชีวิตนะครับ ส่วนนายอามีนอูเซงครับก็เอาไปที่โรงพัก ที่สภ.ละแงะจังหวัดนราธิวาสเพื่อทำการสืบสวนในขณะที่ทำการสืบสวนครับนายอามีนอูเซงก็บอกว่าอยากจะไปร่วมฝังศพพ่อก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมนายอามีนอูเซงไปร่วมงานฝังศพพ่อนายอามีนอูเซงฉวยโอกาสตอนที่มีคนหลายๆคนในพื้นที่ครับได้หลบหนีไปนะครับเจ้าหน้าที่ก็ตอนนี้ยังติดตามจับกุมไม่ได้แต่หลังจากเกิดเหตุนะครับ IO ของขบวนการ BRN ก็ทำการ IO ทันทีครับว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปปิดล้อมบ้านเลขที่ดังกล่าวนะครับเพื่อจับกุมนายอามีนเนี่ยครับเป็นเหตุที่ทำให้พ่อของนายอามีนครับตกใจการกระทำของเจ้าหน้าที่ก็เลยช็อกจนเสียชีวิตนะครับตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ยังติดตามนะครับที่จะจับกุมนายอามีนอูเซงอยู่ครับแต่ยังหาไม่เจอนะครับส่วนญาติพี่น้องของนายอามีนอูเซงก็บอกผ่านทางสื่อว่าอย่างไรก็อยากให้นายอามีนอูเซงมามอบตัวนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องหลบหนีครับนะสำหรับรถจักรยานยนต์ทั้ง4คันวันนี้นะครับที่หายไปจากพื้นที่ของอำเภอระแงะครับเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจก็กำลังติดตามอยู่ครับเพราะเกรงว่ารถทั้ง4คันจะกลายเป็น ยานพาหนะที่ถูกนำมาทำคาร์บอมเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นที่ข้าง โรงพักปัตตานีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับพี่ไชยยงค์ถ้าเกิดจะถอดบทเรียนเรื่องนี้คือเจ้าหน้าที่เขาก็มีความเมตตานะให้ไป BRN เนี่ยไปร่วมงานศพพ่อก่อนแต่ว่าเขาก็ฉวยจังหวะหนีไปเนี่ยไอ้จุดอ่อนตรงนี้ที่เราจะอุดจุดอ่อนในอนาคตเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างครับ
คือหนึ่งนะครับการควบคุมอย่างไรก็ต้องมี ระเบียบเรียบร้อยครับไม่ใช่ว่าควบคุมตัวไปโดยที่ไม่ใส่กุญแจมือนะครับแล้วก็ผู้ควบคุมตัวครับจะต้องรับผิดชอบในการควบคุมตัวครับไม่ใช่ไปปล่อยให้มันเกิดเหตุโดยความประมาทนะครับตรงนี้เหตุตรงนี้ครับเราถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปครับนะครับก็เลยทำให้ผู้ต้องหาฉวยโอกาสหลบหนีไปได้โดยที่จริงๆแล้วนะครับไม่ควรจะหลบหนีไปได้มันควรจะอยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่นะครับในการที่ไปร่วมงานศพนะครับผมคิดว่าเจ้าหน้าที่เองนะครับคงกลัวประชาชนเพราะว่าคนที่มาร่วม งานศพมาร่วมฝังศพครับคงมีจำนวนมากนะครับก็เลยไม่กล้าพาอาวุธไปแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำการใส่กุญแจมือนายอามีนนะครับก็แค่ประกบไปเพราะเข้าใจว่านายอามีนคงไม่หลบหนีเพราะคดีของนายอามีนนะครับ ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาครับนะเพียงแต่เป็นบุคคลที่ต้องสงสัยเพราะอยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดในการขโมยรถในทั้ง4เคสและในวันนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้ไปตรวจสอบเฉพาะบ้านของนายอามีนคนเดียวครับเจ้าหน้าที่ครับเข้าไปตรวจค้น4เป้าหมายด้วยกันแต่ได้เฉพาะตัวนายอามีนนะครับคนอื่นเนี่ยไม่ได้ตัวเพราะนั้นนะครับ เมื่อยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยผมเข้าใจว่าทำให้เจ้าหน้าที่ครับไม่กล้าที่จะใช้มาตรการในการควบคุมตัวนายอามีนแบบลักษณะใส่กุญแจมือนะครับก็เลยทำให้หลบหนีไปได้ครับ
มันก็ซ้ำรอยไอ้รอบที่แล้วนะไอ้หักพวงมาลัยชนคอสะพานนั่นก็ไม่ได้ใส่กุญแจมือ
ใช่ค่ะ
พี่
ค่ะ
ใช่ครับ
ไชยยงค์ ช่วงสุดท้ายสภากาแฟวันนี้เขาเมาส์เรื่องอะไรกันบ้างครับ
วันนี้นะครับเขาให้ความสนใจเรื่องกำหนดการที่นายกรัฐมนตรีครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับมีกำหนดการออกมาว่าจะลงไปพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับในวันที่16นะครับมกราคมที่จะถึงนี้ครับ นะครับเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุหลังจากที่นางสาวแพทองธาร มาเป็นนายกรัฐมนตรีครับยังไม่เคยลงไปในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้แม้ว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเกิดเหตุความรุนแรงติดต่อกันมาตลอดก็ตามนะครับในระยะเวลา4เดือนนะครับที่มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับว่านายกรัฐมนตรีจะลงไปในพื้นที่ตอนน้ำท่วมใหญ่ก็ไม่ลงไปนะครับแต่พอเห็นมีกำหนดการว่าจะลงไปวันเดียวแต่จะไป ปฏิบัติหน้าที่ถึง3จังหวัดด้วยกันนะครับชาวบ้านก็มีการพูดกันในสภากาแฟให้ความสนใจในเรื่องที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้พอสมควรครับโดยเฉพาะ จะมีการลงไปที่จังหวัดนราธิวาสนะครับเพื่อไปติดตามโครงการ ทางรถไฟความเร็วสูงระหว่างอำเภอสุไหงโกลกกับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับซึ่งประชาชนเรียกร้องกันมาหลายสิบปีแล้วครับรวมทั้งไปติดตามความคืบหน้าของสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งใหม่และที่มีการพูดคุยกันมากนะครับก็คือนายกรัฐมนตรีครับจะไปที่โรงเรียนธรรมวิทยาครับที่อำเภอเมือง ไม่ใช่ครับที่เขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้นะครับอดีตเนี่ยครับเป็นของนายมะของ อดีตนะครับเป็นของอดีตเลขาธิการ นะครับพรรคเลขาธิการของขบวนการ BRN ครับนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่ เป็นแหล่งบ่มเพาะที่ใหญ่ที่สุดในอดีตนะครับในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ดังนั้นเนี่ยครับการที่ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับมีหมุดหมายที่จะไปประชุมจะไปเยี่ยมโรงเรียนธรรมวิทยานะครับมันคงจะมีนัยยะอื่นที่แฝงเร้นอยู่ที่ทำให้ประชาชนในวงน้ำชาในวงเสวนาครับให้ความสนใจค่อนข้างมากเพราะในอดีตที่ผ่านมาครับอดีตนายกทักษิณก็ไม่เคยไปที่โรงเรียนธรรมวิทยาแห่งนี้นะครับ
ครับ
แต่วันนี้ครับ นายกแพทองธารกำลังลงไปที่อดีตโรงเรียนที่เคยเป็นศูนย์กลางของการบ่มเพาะขบวนการก่อการร้ายของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับก็เลยทำให้ทุกคนมีความสนใจส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับนักธุรกิจในพื้นที่ให้ความสนใจก็คือในหัวข้อของการเดินทางครั้งนี้ครับจะมีการมาพิจารณามาประชุมเรื่องซอฟท์โลนครับการให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือยกเว้นดอกเบี้ยให้กับนักธุรกิจในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องที่นักธุรกิจนะครับใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรียกร้องกันมานานแล้วครับนะก่อนน้ำท่วมด้วยซ้ำแต่ไม่เคยเป็นรูปธรรมครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
เดี๋ยวก็นับถอยหลังรอเลยนายกอิง บุกชายแดนภาคใต้นะครับพี่ไชยยงค์วันนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
พี่ไชยยงค์เสียงแหบเลยวันนี้คุยยาว
ค่ะ ใช้งานหนักนะคะ
เวลาหมดนะ
ค่ะ